วันนี้นะครับจะมาขอพูดเกี่ยวกับคนที่ซื้อกินนะครับ ซื้อกินไม่ได้ต้มเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมา พูดแนะนำไว้หน่อยนิดนึง นะว่าถ้าเกิดซื้อกินนะครับ เราต้องสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับว่า เรานอกเหนือจากอาการของใบหรือฝอหรือเปล่านะครับ เพราะอาการของใบกับฝอนะครับ มันเต็มที่ของมันเลยนะก็คือ เอ่อพูดมาก ง่วงซึม ตื้อนิดๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีอาการควบคู่มานะจำไว้นะ ถ้าคุณไป จัดร้านไหนมานะ แล้วแบบมีอาการแบบคอแห้งนะครับ แบบ เริ่มชาเริ่มแบบว่าแปลกๆตื้อๆแปลกเลยตื้อแบบตื้อมากอย่างนี้นะครับ หรือลอยๆอะไรอย่างนี้นะ ผม จะบอกไว้ก่อนเลยว่าร้านนั้นนะครับ แบบไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาก็คือเขาแบบอาจจะใส่กล้วยหอมจอมซน อาจจะใส่โซเดมาคอม อาจจะใส่อะไรที่มันไม่มันนอกเหนือนะครับ อาจจะใส่แท็กซี่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีจริงนะมันใส่จริงนะเพราะว่าเขาต้องการให้เราอะไปกินร้านอื่น ก็อาการไม่เหมือนร้านเขาแล้วก็ต้องกลับมาร้านเขานะครับ ตอนนี้มันเยอะมากนะครับ ตอนนี้เยอะมากเลยที่ทำอย่างนี้นะครับ อย่าไปบอกว่าโอ้ยต้นทุนมันเยอะเขาจะไปเพิ่มต้นทุนทำไม คุณอย่าลืมนะครับ ว่าทอมมี่หนึ่งกิโลเนี่ยมันสามารถ ทำได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ขวดนะครับ ถ้าเกิดแบบยิ่งจางๆก็ยิ่งแบบ หกสิบเจ็ดสิบ ขวดมันได้นะครับ แล้วคุณคิดดูว่าโลนึงมันเท่าไหร่นะ มันยังไม่ถึงร้อยเลย นะ แล้วมันไปเพิ่มไอ้พวกนี้มันก็สักเท่าไหร่ แล้วบางร้านก็ใส่น้ำหวานผสมฝอให้คุณอะไรอย่างงี้นะ บางร้านวางมิกเซอร์ไว้ให้ใส่เองอะไรอย่างงี้นะ แต่คุณรู้ไหมว่าตอนเขาต้มเนี่ยเขาใส่อะไรบ้างอย่างงี้นะครับ สังเกตอาการตัวเองไม่ได้บอกว่า ซื้อกินไม่ดีนะครับ แต่ก็คือมันดีมันดีตรงสะดวกนะครับ แต่ว่าก็ดูอาการตัวเองด้วยนะครับ ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ตุยผ่อนจ่ายเออนะ มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สังเกตอาการตามที่ผมบอกนะ ถ้าเกิดใครมีอาการอย่างนั้นนะครับ แบนร้านนั้นแล้วก็บอกเพื่อนๆ หรือบอกผมก็ได้นะว่าร้านไหนเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเขาว่าละแวกนั้นนะครับ อย่าไปซื้อกินนะมันไม่ดีนะครับ คือ ไม่ใช่ว่าผมเลิกขายแล้วผมแบบไม่มีแบบแบบโจมตีอะไรนะแต่ว่าเป็นพ่อค้าต้องมีจรรยาบรรณนะครับ ผมไม่เคยแบบว่าไปทำอะไรที่มันอย่างนั้นนะ ใช้ฝีมือตัวเองในการค้าขายนะครับ อย่าไป ใช้ตัวช่วยที่มันทำให้เป็นพิษเป็นภัยต่อคนอื่นนะครับ เขาไปเกิดอุบัติเหตุเขาแบบว่า ลอยจนแบบว่าพิกงพิการอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันเป็นบาปติดตัวนะครับ นะทำอะไรก็ ใจเขาใจเรานะครับ